สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับคุณครูทิติมาดวงแก้วหรือคุณครูบิวนะคะ วันนี้ครูบิวจะสอนในหัวข้อเรื่อง การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ สมมุติว่าเราเจอขั้นตอนการบวกลบคูณหารมากกว่า หนึ่ง ขั้นตอนนะคะ ทีนี้ลำดับการบวกลบคูณหารระคนก็คือลำดับที่หนึ่ง นักเรียนต้องคำนวณในวงเล็บก่อน ลำดับที่สอง คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ลำดับที่สาม บวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หกส่วนยี่สิบเอ็ดบวกสี่ส่วนเจ็ดคูณเก้า ครูบอกว่าถ้านักเรียนเจอวงเล็บก่อน นักเรียนต้องทำยังไงเอ่ย ให้ทำในวงเล็บก่อนนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้เราลอกโจทย์มาเลย ก็จะได้เท่ากับ หกส่วนยี่สิบเอ็ด บวก สี่ส่วนเจ็ด วงเล็บปิดคูณเก้า เท่ากับ ทีนี้เรามาทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมเอ่ย ทำในวงเล็บก่อนก็คือ หกส่วนยี่สิบเอ็ด บวก สี่ส่วนเจ็ด ทีนี้วิธีการบวกลบเศษส่วน นักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เป็นยังไงเอ่ย ทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะทำเลขอะไรเอ่ย เลขเจ็ด ให้เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด โดยนำเจ็ดไปคูณเลขอะไรคะ เจ็ดไปคูณเลขอะไรได้ยี่สิบเอ็ดเอ่ย เจ็ดไปคูณเลขสาม ก็จะได้เท่ากับ หกส่วนยี่สิบเอ็ด ยังเขียนเหมือนเดิม บวก สี่ส่วนเจ็ด คูณกับอะไรคะ คูณกับสาม เพื่อที่จะให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเอ่ย ทีนี้เราจะได้เท่ากับ ตัวตั้งยังเหมือนเดิม หก ส่วน ยี่สิบเอ็ด บวกกับ สี่คูณสาม แล้วก็ เจ็ดคูณสาม ใช่ไหมคะ อ่ะ สี่คูณสามได้เท่าไหร่เอ่ย สี่คูณสามได้ สิบสอง ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด ทีนี้เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะมาบวกกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ หกบวกสิบสองได้ สิบแปด ส่วนด้วยตัวส่วนยังคงเดิมคือ ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ยังไม่เสร็จแค่นี้ใช่ไหมคะ เรายังเหลืออะไรอีก เราทำในวงเล็บเสร็จแล้ว เรายังเหลือคูณกับ เก้า เพราะฉะนั้นเราจะนำ สิบแปด ส่วน ยี่สิบเอ็ด ไปทำอะไรคะ ไปคูณกับ เก้า ทีนี้ เท่ากับ สิบแปด ส่วน ยี่สิบเอ็ด คูณกับ เก้า เก้า มีส่วนเป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้า ก็มีส่วนเป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ ทีนี้การคูณเราลองดูซิว่ามีคู่ไหนคู่เศษกับส่วนเราต้องตัดทอนกันให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องคูณเลขเยอะๆใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูซิว่ามีอะไรตัดทอนกันได้เอ่ย มีอะไรคะ อ่า มี สิบแปด กับ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเอ่ย สิบแปด กับ ยี่สิบเอ็ด ตัดทอนกันได้ใช้แม่ สามมาหาร สามอะไรได้ สิบแปด คะ สาม หก สิบแปด สามอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด เอ่ย สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ เราก็จะได้เท่ากับ หก ส่วน เจ็ด คูณกับ เก้า ส่วน หนึ่ง เท่ากับ เท่าไหร่คะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็จะได้เท่ากับ หก เก้า เป็น เก้าคูณหก เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้า หก ได้ ห้าสิบสี่ ส่วนด้วย เจ็ดคูณหนึ่ง ได้ เจ็ด ใช่ไหมคะ ทีนี้ เจ็ด ตัด ห้าสิบสี่ ได้ไหมเอ่ย ตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเราได้คำตอบแล้ว เราต้องทำคำตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่าย รูปอย่างง่ายก็คือ เศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ จำนวนนับหรือศูนย์นั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ เจ็ด อะไรได้ ห้าสิบสี่ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำให้เป็นจำนวนคละ ทีนี้ครูทดตรงนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ เจ็ด อ่า เจ็ด เจ็ดอะไรได้ห้าสิบสี่เอ่ย เจ็ด เจ็ดได้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า เพราะฉะนั้นห้าเป็นเศษ เราก็จะตอบเท่ากับจำนวนเต็ม เจ็ด เศษ ห้า ส่วน เจ็ด ใช่ไหมคะ ก็จะตอบเลย ตอบ เจ็ด เศษ ห้า ส่วน เจ็ด เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จำนวน สี่ ลบจำนวน สาม เศษ สี่ส่วนห้า หารกับจำนวน หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง ทีนี้ไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บคือขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องทำอะไรก่อนคะ ทำคูณกับหารก่อนใช่ไหมเอ่ย ทำคูณกับหารก่อนแสดงว่าเราต้องทำจำนวน สาม เศษ สี่ ส่วนห้า หารกับจำนวน หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง น่ะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งก่อน ใช่ไหมคะ เราก็จะลอกโจทย์มาก่อนนะคะ ก็จะเป็นจำนวน สี่ ลบ สาม เศษ สี่ ส่วนห้า หารกับจำนวน หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง เท่ากับ ทีนี้เราก็จะมาทำหารก่อนใช่ไหมเอ่ย เราก็จะพอเราเห็นจำนวนคะ เราต้องทำจำนวนคะให้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สาม คูณ ห้า ได้ สิบห้า สิบห้า บวก สี่ ได้ สิบเก้า สิบเก้า ส่วน ห้า หาร สิบสอง หนึ่งเป็น สิบสอง สิบสอง บวก เจ็ด เป็น สิบเก้า ส่วน สิบสอง เท่ากับ วิธีการหารเศษส่วนก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมเอ่ย ก็จะได้เท่ากับ สิบเก้า ส่วน ห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนก็จะเป็น สิบสอง ส่วน สิบเก้า ทีนี้เราสามารถตัดตัวไหนได้คะ นำ สิบเก้า มาหาร สิบเก้า หนึ่ง เป็น สิบเก้า สิบเก้า หนึ่ง เป็น สิบเก้า เราจะได้คูณให้น้อยลงใช่ไหมเอ่ย ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้าคูณกับ สิบสอง ส่วนหนึ่ง ตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งคูณสิบสองได้สิบสองส่วนห้าคูณหนึ่งได้ห้าหมดหรือยังคะ หมดขั้นตอนหรือยัง ยังไม่หมด ทีนี้เรายังเหลือเลขสี่ลบกับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ สี่ลบกับสิบสองส่วนห้า ทีนี้สี่มีส่วนเป็นเท่าไหร่คะ สี่มีส่วนเป็นหนึ่ง เดี๋ยวครูมาเขียนข้างล่างนะคะ เท่ากับ สี่ส่วนหนึ่งลบ สิบสองส่วนห้า ทีนี้ วิธีการบวกหรือการลบเศษส่วน เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นยังไงกันเอ่ย เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ โดยที่เราจะทำเลขหนึ่งให้เท่ากับเลขห้า หนึ่งไปคูณอะไรได้ห้าเอ่ย เท่ากับสี่ส่วนหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้ห้าคะ หนึ่งคูณห้า เราก็ต้องคูณห้าทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนใช่ไหมเอ่ย ลบสิบสองส่วนห้า ทีนี้เราจะมาคูณตัวตั้ง สี่คูณห้าได้ยี่สิบส่วนห้าลบกับสิบสองส่วนห้า ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถหาคำตอบได้เลยใช่ไหมคะ ก็จะได้ยี่สิบลบสิบสองเหลือเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบลบสิบสองเหลือแปดส่วนเท่าไหร่คะ ตัวส่วนยังคงเดิมคือเลขห้า แปดส่วนห้า อยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังเอ่ย ยังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำแปดส่วนห้าให้เป็นจำนวนคละ อ่ะ เอาห้าไปหารแปด ห้าหนึ่งเป็นห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นตอบจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนห้าใช่ไหมเอ่ย เราก็จะตอบเลยนะคะ ตอบจำนวนหนึ่งเศษสามส่วนห้า เพราะฉะนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะคะ ง่ายใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบหารในวงเล็บเปิดจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามคูณสามส่วนห้าทีนี้เมื่อเราเจอวงเล็บเราต้องทำตรงไหนก่อนเอ่ย ในวงเล็บก่อนนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้เรามา ลอกโจทย์กันเลยค่ะ จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบ หาร ในวงเล็บจำนวนหนึ่งเศษ หนึ่งส่วนสามคูณกับ สามส่วนห้า วงเล็บปิดเท่ากับเราจะทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้ในวงเล็บเป็นจำนวนคละ เป็นจำนวนคละเราต้องทำให้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ทีนี้จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามก็คือสามคูณหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ก็คือสี่ ส่วนสามคูณกับ สามส่วนห้า ทีนี้ตัดทอนกันได้ไหมเอ่ย ตัดได้ใช่ไหมคะ เลขอะไรกับเลขอะไรตัดกันได้เอ่ย เลขสามเราใช้สูตรคูณแม่สามมาตัด สามอะไรได้สาม สามหนึ่งเป็นสาม สามอะไรได้สาม สามหนึ่งเป็นสาม ก็จะได้เท่ากับ สี่ส่วนห้า เสร็จหรือยังเอ่ย ยังใช่ไหมคะ เพราะยัง เราต้องนำจำนวน อ่า ก็จะได้เท่ากับ จำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบหารกับในวงเล็บคืออะไรคะ คือสี่ส่วนห้าใช่ไหมเอ่ย ก็จะได้เท่ากับ จำนวนคละเราต้องทำให้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เป็น สิบเอ็ดส่วนสิบ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วนห้าส่วนสี่ ตัดกันได้ไหมเอ่ย มีคู่ไหนตัดได้คะ คู่ห้ากับคู่สิบ เราจะนำห้ามาหาร ห้าอะไรได้ห้า ห้าหนึ่ง ห้าอะไรได้สิบ ห้าสองเป็นสิบ ทีนี้ ก็จะได้เท่ากับ สิบเอ็ด คูณกับหนึ่ง ส่วนด้วย สอง คูณกับสี่ ได้เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนข้างล่างคือแปดใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละ แปดอะไรได้สิบเอ็ด แปดหนึ่งเป็นแปด สิบเอ็ดลบแปดเหลือ สาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบ จำนวนหนึ่งเศษ สามส่วนแปด เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ การบวกลบคูณหาร ระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ ทีนี้มาดูสรุปบทเรียนค่ะ การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้องคำนวณในวงเล็บก่อน ต่อมาขั้นตอนที่สองเราจะคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ ต่อมาลำดับที่สามนักเรียนจะบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ